สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ เซลเตยจะพามาดูรถ บรรทุก 6 ล้ออีซูซุขนาดกลางนะคะ รุ่น NPR ยูโร 5 นะคะ ตัวนี้จะปรับโฉมใหม่มาแล้วนะคะ
แค่มองตาก็เข้าใจ
ตัวนี้เครื่องยนต์จะเพิ่มจาก 150 เป็น 154 แรงม้านะคะ
เนิ่นนานแล้วที่มีเธอ
แล้วก็กระจังหน้าก็เหมือนเดิมสี
กับฉัน
Metallic Silver นะคะแล้วก็ไฟ
ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
LED นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดเลยนะคะ คือตัวยาวสุดจะอยู่ที่ 4 เมตร 9 นะคะ
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน
ความสูงของตู้อยู่ที่ 2 เมตร 2 นะคะ
ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา
และความกว้างเนี่ยของตู้เนี่ยจะอยู่ที่ 2 เมตร 3 นะคะ
วันที่เธอนั้นมีความสุข
ตัวนี้ มีกล่องเครื่องมือด้วยนะคะ
อีซูซุสุขยิ่งกว่า
ข้างล่างแล้วก็แบตเตอรี่ 2 ลูกนะคะ 24 โวลต์
ไม่ว่าเธอ
ต่อตัวถังจากอู่ธนเศรษฐ์เอนจิเนียริ่งนะคะ
จะมีฝันใด
ประตูด้านข้างก็จะเป็น 4 บานอย่างนี้
อีซูซุ จะสู้ไปพร้อมเธอ
แล้วก็ด้านท้ายจะเป็น
จากเหนือจดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้
2 บานนะคะ มาดูภายในกันนะคะ
เราจะไปด้วยกัน
เปิดลำบากนิดนึง <laughs> ไม่มีแรง
เส มอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อีซูซุขอเป็นพลังที่พา
เราต้อง เปิดให้ตรงล็อกนะคะ
เธอไปถึงฝัน
นี่ดูภายในกันนะคะ
ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้
ภายในก็จะมีที่ ล็อกเบาะนะคะ
สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน
ข้างละ 4 จุดนะคะ 1 2 3 4
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง
นี่ก็เป็น4 แล้วก็ มีไฟได้ด้วยนะคะไฟในตู้มี 3ดวง
เคียงข้างความฝันคนไท
ประมาณนี้
ย
พื้นก็หนา4 มิลนะคะ สวยงามเลยทีเดียว ประมาณนี้ ด้านข้างก็จะ มีอีก4บานก็เรียกว่าแคบนะคะ ถ้าเปิดให้รอบคันนะคะ นี่ดูภายในหัวเก๋งตัวรถก่อนนะคะ ตู้ก่อน เปิดไม่ตรงล็อกนะเพราะว่าทำสีใหม่ มันก็เลยแบบนิดนึง ประมาณนี้
ไม่ว่าเธอ
ดูภายในกันดีกว่า
จะมีฝันใด
ถังน้ำมัน ก็จะมี
อีซูซุ
ถังน้ำมันตัวนี้จะจุได้
จะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้
100 ลิตรนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นขนาดกลางแล้วก็
เราจะไปด้วยกัน เสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน
กระทัดรัดนะคะขึ้ นที่
เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า
ทางแคบๆได้ประมาณนี้ แต่ว่า
อีซูซุขอเป็นพลังที่พา
ลูกค้าเอาไปใช้งานที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ดูภายในกันนะคะ
เธอไปถึงฝัน
ขออนุญาตยก
ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้
ภายในก็จะมี
สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน
กล้องให้ด้วย ก็มีเบาะ 3ที่นั่งนะคะ
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทา
เป็นขนาด นั่งได้ 3คนนะคะ
ง
ก็มี
เคียงข้างความฝันคนไทย
แม่แรงเครื่องมือนะคะ เดี๋ยวมันไม่เห็นชัดนะ แม่แรงแป๊บนึงนะคะ นี่อุปกรณ์แม่แรงก็
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง
เจ็บ 3 ล็อก
เคียงข้างความฝันคนไทย
ก็ อะไรอีกเนาะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 4 เกียร์นะคะ
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทา
เกียร์ ซึ่งคนนิยมกันนะ มีเกียร์1เกียร์ R เกียร์2เกียร์ 3เกียร์ 4เกียร์
ง เคียงข้างความฝันคนไทย
5 แล้วก็เกียร์6 นะคะ นี้ ตัวนี้ก็ มีที่พักแบตด้วย <laughs> ประมาณนี้
ล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน
มีไฟ LED เดี๋ยวจะเปิดไฟ LED ให้ดูนะฮะ
เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า
นี่สวยงามเลย
อีซูซุขอเป็นพลังที่พา
รุ่นนี้เป็นยูโร 5 แล้วนะคะถ้าเกิดผ่านกรุงเทพก็ปลอดภัยไม่ต้องลงบัญชี
เธอไปถึง
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สีเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นรถรุ่นใหม่แล้ว ผลิตตามมาตรฐานลดโลกร้อนนะคะ มี เขาเรียกน้ำยาบำบัดไอเสียให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องเป็นกังวลเลย ประมาณนี้ เป็นรักโลกร้อนด้วยอะค่ะ พอดี ที่เชียงรายก็ฝุ่นเยอะเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้ก็คือลูกค้าเลือกเอาไปใช้งานนะคะ เป็นรถมูลนิธิกระจกเงานะคะ เอาไปดับไฟป่า ขึ้นดอยได้อะไรได้ เพราะว่ามันขนาดเล็กไซส์กลางนะคะ ประมาณนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ล้อก็จะเป็นล้อ Bridgestone นะคะยาง <laughs> Bridgestone พูดผิดน็อตล้อ6ตัวนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ